หน่อยปีนี้มันคึกคักอะไรเงี้ยหลายคนก็ยังยกให้อิงฟ้าเป็นไอดอลอย่างน้องอาร์ม
อืม อ่า
แบบอิงฟ้าสองนี้เราว่าไงคะ
เขาบอกว่าเป็นร่างทรงอิงฟ้า
โอ้ยเลยเหรอเป็นร่างทรงเลยเหรอ
เออ
<laughs> ก็
ยกให้เป็นไอดอลแหละไม่อยากเป็นแบบเรา
จริงๆหนูเป็นแฟนคลับเขาด้วยซ้ำนะเหมือนว่าคนที่เป็นนักร้องเป็นศิลปินน่ะก็ต้องรู้จักเขาอยู่แล้วเพราะว่าน้องเขาเป็นคนแต่งเพลงเก่งเพลงเขาก็ดังด้วยอะไรเงี้ยซึ่งก็ดีใจที่เขามาประกวดในเวทีมิสแกรนด์แล้วก็
อ่า อืม ค่ะ
welcome อยู่แล้วยินดีกับทุกคนที่แบบว่าผู้หญิงที่มีความฝันแค่เขากล้านะหนูก็รู้สึกว่าแบบ เขาว่าชนะใจตัวเองไปแล้วอะที่เหลือก็คือรอพิสูจตัวเองว่าที่คนเขาบอกว่าเหมือนแบบไม่สมมาตรฐานหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนเราอะเราเองเราก็โดนเยอะเหมือนกันทุกอย่างก็ต้องพิสูจน์ตัวเองกันไปอะไรเงี้ยค่ะส่วนตัวก็
ที่ผ่านมา
ไม่อยากให้ไปบูลลี่กัน
เออ
กับที่หลายๆคนบอกว่าโอ้จะเป็นอิงฟ้าสองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราคิดยังไงบ้างเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
หนูว่ามันไม่มีใครเหมือนใครได้มันไม่มีใครเหมือนใครได้จริงๆทุกคนมีเสน่ห์แล้วก็เป็นตัวของตัวเองเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดถึงจะตกคนอื่นได้ถ้าเราไปเป็นเหมือนคนอื่นสุดท้ายคนก็จำเราไม่ได้อยู่ดี
อืม อืม
ปีนี้เวทีมิสแกรนด์ก็เดือดนะคะแบบว่ายังอะไรยังไม่หมดทุกจังหวัดตอนนี้ก็เดือดแล้วรู้สึกไงบ้างกระแส
เออ
ดีนะคะสนุกดีก็อยากให้มันคึกคืนแบบนี้แหละเนาะเพราะว่าแฟนนางงามเขาก็คงอยากเห็นอะไรที่เป็นการแข่งขันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าการที่แบบว่า
อืม อืม
รู้อยู่แล้วว่าใครจะต้องไอ้นู่นนี่นี่อะไรเงี้ยหนูว่าหนูเองหนูก็ยังชอบอยากให้น้องๆพิสูจน์ตัวเองกันเยอะๆเพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่เดือนแล้วเพราะว่าปีนี้เราเข้ากองปีหน้าเราเข้ากองเร็วขึ้น1
อืม
เดือนใช่ก็เป็นช่วงเวลาที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้มากที่สุดว่าจริงๆอ่ะบอสเขามองตั้งแต่ก่อนเข้ากองแล้วแหละ
ค่ะ
ใช่ไม่ได้มองแค่ตอนที่เก็บตัว
เออแล้วตอนนี้คือบอสเขาประกาศขายไป100
อยากแนะนำ
ล้านเนี่ยขายลิขสิทธิ์เนี่ย เราเก็บเงินถึงยังคะจะไปซื้อทำไหมหรือยังไงดี
ใช่หลายคนบอกว่า อิงฟ้าซื้อเลย
ไหนๆเราก็เป็นแบบว่าเป็น
หนูยัง
พริตตี้ไปแล้ว
ทองปีทอง
หนูยังมีไม่ถึง100 ล้านเลย
ขอบอสผ่อนได้ไหมลองคุยกับบอส
โห จริงๆก็อยากนะจริงๆก็อยากเพราะว่าหนูก็มีแบบเขาเรียกว่า
ดีป่ะเออ
type นางงามที่เราอยากประกวดและอยากให้เป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันมีแบบว่า
เออ
อะไรมากขึ้นแบบมากกว่าทุกๆปีที่เคยดูนางงามให้มันมีความสนุกมากขึ้นเรียลิตี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องรอดูค่ะเผื่อ
อืม เออ
หรือรายชื่อที่บอสบอก3-4
แบบมัน
คนคือมีเรา
มีเราไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี <laughs> ไม่มีค่ะขอเก็บตังค์ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราก็มีสิทธิ์ที่อนาคตอิงฟ้าอาจจะแบบ ซื้อลิขสิทธิ์ทำอะไรใดๆ
ก็ไม่แน่ถ้าสมมติเราหมดอายุสัญญาไปอาจจะกลับมาใน
เออ
part ของการเป็นแบบหุ้นส่วนก็ได้
อ่า
เป็นดีประเทศไทย
นะใช่ไหมเพราะเราก็ชอบดูนางงามอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ต้องเรียกว่าบอสอิงฟ้าไหมคะ
อ่ะ
บอส
ก็เป็นความฝันเป็นธุรกิจเพราะว่าจริงๆคือใครที่มาทำตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นทาง PD เอยหรืออะไรเอยสามารถต่อยอดได้หมดเลยนะเพราะว่าเวลาหนูไปแต่ละจังหวัดหนูจะถามตลอดเลยว่าแบบ
อืม
ถามไปตรงๆว่าแบบขาดทุนไหมได้กำไรไหมคะสปอนเซอร์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละคนก็คือจะบอกว่าแบบโอ้มาอยู่ที่นี่มาเป็น
เออ
PD มาอะไรส่วนใหญ่ก็คือได้กำไรกันหมด
เออ
ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าลงทุนเหมือนกันถ้าเราชอบด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
กับราคาที่100 ล้านเรามองว่าเหมาะโอเคไหมแพงหรือถูกหรือยังไงอิงฟ้า
ไม่มีอะไรแพงถ้าเราชอบ
อ่าถ้าถูกใจก็ไม่แพง
ใช่ ถ้าคนมันชอบอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องมีหลักการด้านการทำธุรกิจด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยมี part ของการเหมือนแบบเราหานางงามที่พร้อมใช้
อืม
เพราะฉะนั้นคือไม่มีใครทำแล้วอยากขาดทุนน่ะ ทุกคนทำก็ต้องอยากได้กำไร ก็ต้องหาคนที่พร้อมใช้มาแล้วก็มาต่อยอดให้กับองค์กรได้อะไรเงี้ยค่ะ